Assalamualaikum kawan-kawan semua, sahabat-sahabat sihat wal afiah. Mudah-mudahan Allah Taala tambah rezeki, barakat, tambah iman, bagi rezeki mengalir macam air Zam-Zam tak putus-putus lah, insya-Allah. สวัสดีครับเพื่อนๆ โชคดีในเวลายามเย็นนะครับ คือว่าตอนเย็นวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยต้นยางนะครับ ให้แบบถูกวิธีนะครับ Pete ni sayo nak mari bagi tahu caro-caro bajo pokok getoh. Caro-caro macam mano caro nak bajo pokok getoh. Ni terkiro banja pertamo deh. Terkiro ni banja ni banja pertamo, banja pertamo, terkiro banja pertamo ni tahu getoh sapo ni. Sayo mari pun tahu getoh tue getoh sapo, ไม่รู้ว่าต้นยางสวนใครก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาว่าผมขโมยขี้ยางเรา ชิบหายแน่ผม นี่คิดว่าแถวนี้เป็นแถวแรกก็แล้วกันนะครับ Ni banja pertamo. บางคนมันใส่ปุ๋ยแบบผิดวิธีนะครับ มันจะใส่ตรงนี้เลยนะครับ โคนต้น มันจะโรยปุ๋ยตรงนี้นะครับ แบบนี้ผิดวิธี Ado ore-ore tu yo bajo, yo bajo sini. Di humi getoh. Sini caro tak betul lah, silap caro ni, caro silap, tak betul. ถ้าเราใส่ตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปุ๋ยนั้นราคาหลักล้าน สอบหนึ่งเป็นล้าน ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันผิดวิธี Walaupun bajo hargo mahal sekali atas dunio pun, walaupun 1 juto sekali, satu beg 1 juto pun tak ado hargo. Tak ado, mungkin tak ado guno bajo kalu kito bubuh di sini. ผิดวิธี ไม่มีประโยชน์นะครับ คือว่าเราใส่ก็ฟรีๆ แล้วครับ หมดตังค์ฟรี เสียตังค์ฟรีนะครับ มันต้องใส่ มันต้องดูอันนั้น มันต้องดูปลายกิ่งอยู่ตรงไหนนะครับ Ini tengok hujung dehe dio. Hujung dehe sapa sekat mano, sekat tu aka make bajo tu. รากที่กินปุ๋ยก็มันจะอยู่ที่ปลายกิ่งนะครับ รากอ่อนมันจะอยู่ตรงนั้น แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ มันไม่กินปุ๋ยนะครับ มันต้องอยู่ตรงกลางนะครับ กลางร่อง กลางร่องพอดีเลยครับ นี่นะครับ แบบถูกวิธี แล้วก็เราก็แบบง่ายๆ นะครับ จะบอกแบบวิธี มันมีหลายวิธีนะครับ Banyak caro. Caro bajo ni banyak caro, tapi sayo nak ajar satu caro ni lah. Caro mudoh-mudoh. Yo ado หลายวิธี lah, banyak caro lah. Caro-caro dio banyak. Kito tabur bajo setengoh ni, setengoh banja dado dio ni. Ni dah dehe dio lah kat sini, hujung ni. Kebetulan tengoh dado ni, kito tabur sini. Tabur sini. Kito tabur dado tengoh, โรยตรงกลางร่องเลยครับ แล้วก็พอเราโรยตรงกลางร่องนะครับ มันก็ อันนี้ก็ได้กินปุ๋ยด้วยนะครับ Ni pun buleh make bajo jugo. ได้ทั้งสองแถวเลยครับ ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลยร่องนี้เมื่อกี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องใส่แล้ว Banyak ni tak usah bubuh. Kito bubuh duo banyak sakni, yo make duo-duo doh. เพราะว่าสองแถวเนี่ยมันกินปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ Duo banyak ni make bajo doh. Kita tinggal sini. Ini ปล่อยเลย ไม่ต้องใส่ตรงนี้ครับ นี่ไม่ต้องใส่ เราก็เลยไปใส่ตรงนี้เลยนะครับ <coughs> เอาช่องที่ 3 นะครับ ร่องที่ 3 นะครับ Ni dah mari banyak tigo pulo deh. <clears throat> Banyak tigo. Ni ต้นนี้ กับต้นฝั่งนี้นะครับ Banyak tigo, duo pokok. ต้นนี้กับต้นเมื่อกี้ ตรงกลางนะครับ โรยตรงกลาง จะได้กินปุ๋ยทั้งสองแถวเลยนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ Duo-duo ni yo make deh, yo buleh guno bajo duo-duo doh. Pokok tu buleh guno, pokok ni buleh guno. Pas sini pulok kito tinggal pulok. แถวนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ข้ามไปร่องนู้นต่อนะครับ ไม่ต้องใส่ ฝั่งนี้ไม่ต้องใส่ แล้วก็เลยอยู่ตรงกลางร่องตรงนี้ต่อนะครับ Kito mari dado ni pulok. Tengoh dado. Tabur bajo tengoh dado. Tengoh dado deh. Pah bajo tu jange bubuh maso kemara. Ore-ore tu bubuh maso kemara. บางคนมันใส่ผิดเวลาด้วยครับ มันจะใส่ฤดูนู่น ฤดูแล้ง มันแบบนั้นใส่ไม่ได้นะครับ มันผิดวิธี เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันใช้ได้แค่ไม่เกิน 3 วันนะครับ ไม่เกิน 3 วัน พอมันไม่โดนน้ำ ดินแห้ง ไม่ชื้นก็มันจะไม่มีอันนั้นเลย สารเคมีไม่มีนะครับ มันจะโรยขึ้นบนฟ้าเลยนะครับ แค่ไม่เกิน 3 วันนะครับ เวลาใส่เราต้องใส่ให้ดินชื้น คือว่าถ้าฤดู จะฤดูฝนนะครับ สมมุติว่าวันนี้ฝนตกหนัก พรุ่งนี้เช้าเราก็โรยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ Kalau hari ni hujan lebat, besok pagi kito tabur bajo. Ha, tu comel tu. เพราะว่า yo ดูดซึม yo, yo bajo ดูดซึม yo bajo sedut masuk dale tanoh sebab yo tanoh sejuk basoh. Ha, yo ดูดซึมได้ดีนะครับ บางคนมันกลัวว่าปุ๋ยมันจะไหลไปกับน้ำนะครับ บางคนมันเข้าใจผิด มันไม่ใส่ฤดูน้ำ มันจะใส่ฤดูแล้งครับ แบบนั้นผิดวิธีนะครับ Caro tu tok keno caro deh. Ore yo pehe tu, apabilo kito tabur bajo kemarau tu, maso uje tu, yo bajo lari ko ado air. Ni bubuh ko air dio lari, kito bubuh maso air seret, air sejak. Tanoh basoh, yo ชื้น tanoh ชื้น basoh tu, kito bubuh maso tu lah bajo tu. Ha, caro dio. เราใส่ปีละครั้งนะครับ หนึ่งกระสอบก็ 1 ไร่นะครับ ได้ 70 ต้น ถึง 150 ต้นก็ได้นะครับ Yo segu bajo sekunit 50 kilo tu, 50 kg tu. Buleh pakai 1 rai. 1 rai kalu Malaysia panggil setengoh hektar, setengoh lagi. Ha, kalu Malaysia. Setengoh hektar tu setengoh pado setengoh hektar lagi. Ha, buleh pakai 70 pohong. 75 pohong sapa 150 pohong. Satu beg tu bajo 50 kilo. Pah kalu getoh tu ore tu 1 rai, 1 rai ni semua น้ำยางนะ 1 ไร่มันต้องได้ 6 กิโลต่อวัน 6 กิโลถึง 12 กิโล ถ้าไม่ถึงขนาดนั้น แสดงว่ายางนั้นไม่ผิดปกตินะครับ ต้องแก้ปัญหานะครับ แสดงว่ามันผิดปกติ Yo 1 rai susu getoh ni tubik 6 kilo sapa 12 kilo sehari-sehari. Susu getoh, ha, ini setaro tu sehari-sehari ni. 6 kilo sapa 12 kilo sehari-sehari susu. 6 กิโลถึง 12 กิโล ถ้าไม่เกิน 12 โล ไม่ถึง 6 กิโลถึง 12 กิโลก็แสดงว่าต้นยางนั้นผิดปกตินะครับ หรือว่าคนนั้นไม่เคยใส่ปุ๋ย หรือว่าใส่ปุ๋ยแล้วไม่ถูกวิธี แบบผิดวิธีนะครับ Itulah caro bajo dio, lebih kure. Lepah tu, siapo-siapo dengar tu, ช่วยกดไลค์กดแชร์lah ถ้ามีประโยชน์นะครับ Kalu ado faedah tu, tolong กดไลค์กดแชร์ lah. Caro-caro bajo, banyok caro lagi, tapi sayo nak ajar satu caro lah. Satu caro lagi, kito โรยรอบๆ ต้นก็ได้ วิธีนั้นก็ได้ หรือว่าวิธีขุดหลุมก็ได้ ใส่เคมีกับผสมขี้วัว แบบนั้นสุดยอดเลยที่สุดนั้น น้ำยางออกมากเลย ถ้าทำแบบนั้น ปกติบ้านๆ เรามันไม่มีเครื่องจักร มันทำไม่ได้ ต้องมีเครื่องจักร ขุดร่อง แล้วก็โรย แล้วก็เอาขี้วัวใส่ผสมกัน แบบนั้นคือว่าอันดับหนึ่ง น้ำยางออกดีนะครับ แบบเมื่อกี้ก็ใช้ได้แล้ว ถึงแม้ว่าเราใส่ปุ๋ยของราคาที่ถูกที่สุดตรา ตราหัววัวก็ได้ ถูกที่สุด แต่ว่าเราใช้แบบถูกวิธี Walau kito pakai baja hargo muroh sekali, muroh sekali pun, kalu kito pakai keno caro, susu getah akan tubik. <clears throat> Sebab sayo pernah buat dah, pernah buat ore Senggoro, Songkhla. Sayo gi tulung bubuh bajo kat dio tu. Duk ado sebule lebih dio tu susu tubik, susu dio tu kacau. ผมเคยไปทำแล้วให้กับคนสงขลานะครับ ไปใส่ปุ๋ยให้แก เพราะว่าแกใส่ผิดวิธีตลอด วันนั้นผมไปใส่ให้แก แล้วก็ฉีดปุ๋ยลำต้นด้วย ผมฉีดประมาณเดือนกว่าๆ เพราะว่าน้ำยางออกดี แต่ว่าสายพันธุ์ต้นยางนั้นมันเป็นสายพันธุ์ยอดดำ ส่วนมากคนบอกว่ามันไม่ค่อยออกน้ำยาง พันธุ์ยอดดำ พันธุ์ยอดดำ ส่วนมากคนไม่เอา ไม่อยากตัด เพราะว่าน้ำยางมันไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออก Benih getoh tu pucuk ite, ore takdok ore nok motong, ore takdok nok menoreh getoh sebab yo kato susu tok keluar susu benih tu, benih pucuk hitam. Tapi sayo tulung bajo ngan ore Senggoro tu. Insya-Allah dio, susu dio tu keluar semuo, dio tukar cawe. สุดท้ายก็แกไปซื้อถ้วยใหม่ ถ้วยใหญ่ไปเลยครับ เพราะว่าแกว่า โอ้ น้ำยางออกดี เพราะว่าผมใส่แบบวันนั้น พอดีวันนี้ตกหนัก พรุ่งนี้เช้าผมไปใส่เลย ปุ๋ยที่ถูกที่สุด กระสอบหนึ่ง 900 บาทเอง ถึงแม้ถูกที่สุด แต่ว่าเราใส่แบบถูกวิธี อัลฮัมดุลิลละห์ น้ำยางออกดี ดีมากๆ เลยนะครับ <coughs> โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม